ครับ
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งภารกิจที่วันนี้ก็มีขึ้นในหลาย ๆ จังหวัด บรรดาข้าราชการระดับสูงลงพื้นที่กันไปเหมือนกันนะคะ ไปดูเรื่องของการเดินทางให้เกิดความปลอดภัยในจุดต่างๆ
ครับ
และก็ไปดูจุดที่ทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจเขาทำงานกันอยู่ไปให้กำลังใจอะค่ะ
ครับ
หนึ่งในนั้นคือท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งท่านก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือครั้งนี้เนี่ยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเนี่ยเราก็จะมี 7 วันอันตราย เน้นเรื่องยอดผู้ตรงผู้ตายใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยท่านปลัดบอกว่าภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกำหนดมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยภายใต้แนวคิดอย่างนี้ฮะคุณชาดา
ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ
ค่ะ
เราไม่ใช้คำว่า 7 วันอันตรายละ
ไม่ใช้ อันนั้นมันจะดูแบบเหมือนกับเราไปเร่งเร้าเรื่องของสถิติมากเกินไป
ฮะ ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ มันก็มีเป้าหมายเหมือนกัน
ครับ
ว่าการจัดกิจกรรมของทางกระทรวงมหาดไทยที่มีการตั้งศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนน ก็ต้องการจะลดจำนวนของการเกิดอุบัติเหตุลงนะคะ ก็คืออย่างน้อยให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลดน้อยลงประมาณสัก5%ถ้าเทียบย้อนหลังกลับไป 3 ปี
ครับ ปีใหม่ที่ผ่านมาเทศกาลปีใหม่หยุดยาวเนี่ย
ค่ะ
จำนวนผู้เสียชีวิตและอุบัติเหตุลดลงนะครับ
ค่ะ ลดลงทุกๆปีเพราะมีการคุมเข้มอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็คุมเข้มเรื่องของการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนด้วย